มีคนบอกว่าทำธุรกิจ Logistics ขนส่งหินดินทรายเขาไม่สามารถตัดสินใจได้ทันทีคือไม่สามารถซื้อทาง
ค่ะ อืม
inbox ได้ต้องมีกระบวนการหลังจากนั้นแบบนี้ต้องทำยังไงครับ
ค่ะ กลับมาเรื่องเดิมเลยนะคะกลับมาที่คำถามพื้นฐานก็คือว่าต้องเข้าใจให้ได้ก่อนว่าลูกค้าโดยปกติเนี่ยเขาหาเราจากช่องทางไหนนี่ยังเป็นคงเป็นคำถามที่สำคัญนะคะ
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยแน่นอนว่าสินค้าลักษณะแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แบบโหทำโพสต์โพสต์นึงแล้วขายได้เลยนะคะอันที่หนึ่งคือมันอาศัยการทำคอนเทนต์ในระยะเวลาที่ต่อเนื่องนะคะสองคือเป็นคอนเทนต์ที่ต้องมีความลุ่มลึกพอสมควรคือโดยเฉพาะสินค้าที่เป็นกลุ่มที่เป็น B2B มากๆแบบนี้เนี่ยเราจะทำคอนเทนต์เนี่ยเราจะต้องมีความลึกของข้อมูลนะมีความน่าเชื่อถือที่สูงมากนะคะอันที่3เรื่องของเว็บไซต์สำคัญมากนะคะอันนี้ไม่มีไม่ได้เลยนะคะแล้วต้องเป็นเว็บไซต์ที่เรียกว่ามีคุณภาพด้วยนะคะถ้าวันนี้เราเป็นธุรกิจ B2B แล้วเรามีเฉพาะโซเชียลมีเดียแต่คุณไม่มีเว็บไซต์เนี่ยลูกค้าจะเริ่มแบบรู้สึกหวั่นใจเล็กๆว่าเอ๊ะมันใช่ไหมเราจะเชื่อถือได้หรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ตั้งต้นก่อนนะคะเว็บไซต์สำคัญมากนะคะควรจะต้องมีวิธีการในการเก็บรายชื่อนะคะหรือว่าเก็บ lead ของลูกค้าที่สนใจแล้วอาจจะต้องมีกระบวนการในการที่ให้เซลล์เนี่ยโทรไปติดตามนะคะโทรกลับไป follow up ด้วยนะคะก็อาจจะต้องอาศัยหลายๆเรื่องประกอบกันนะคะแต่ว่าให้คิดซะว่าออนไลน์เนี่ยเป็นเหมือนโบชัวนะคะเป็นเหมือนการเข้าถึงลูกค้าใหม่ๆนะคะเป็นเหมือนกับการเรียกว่าให้เราได้มีช่องทางในการทำการตลาดแต่ว่าเชื่อว่าน่าต้องผสมผสมกันในหลายๆทางด้วยค่ะ
อืมตัวเว็บไซต์ที่บอกว่ามันต้องดีนี่ระดับไหนที่ครูทิพย์มองว่าต้องดีฮะดีนี่ในความหมายคือยังไง
โอเค นะคะดีอันที่หนึ่งคือเข้าไปแล้วดูรู้เรื่องนะคะคืออย่างนี้ลองนึกภาพเหมือนบางครั้งเราอาจจะเคยเข้าบางเว็บอะเข้าไปแล้วแบบหาอะไรไม่เจอเลย sitemap ก็งงคือดูแล้วมันยากเย็นไปหมดอะไรแบบนี้นี่คือเรื่องแรกนะคะเรื่องของ UX UI คือหมายถึงว่าเอาพูดง่ายๆคือลูกค้าเข้าไปอะต้องดูแล้วรู้เรื่องนะคะหาของที่เขาอยากหาเขาต้องหาเจออันแรกก่อนนะคะอันที่สองที่สำคัญมากคือ
อืม อืม
load speed load speed คือความเร็วในการโหลดเว็บนะคะเอาง่ายๆถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปในเว็บใดก็ตามแล้วพอเรากดเข้าไปแล้วมันก็หมุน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 เลยแบบนี้นะคะอันนี้ก็ไม่ใช่ experience ที่ดีละลูกค้าอาจจะไม่ได้อดทนมากพอในการรอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยดูแล้วเข้าใจง่ายนะคะอันที่สองคือ load speed ดีอันที่สามคือมันควรจะตอบคำถามที่ลูกค้าอยากจะรู้ได้อย่างครบถ้วนนะคะ
อืม
อันนี้น่าจะเป็น3ส่วนหลักๆเบื้องต้นของการทำเว็บไซต์ที่เรียกว่าจะตอบโจทย์ลูกค้าได้ค่ะ
อืม